เคยคิดไหมครับว่า ถ้าโดรนสามารถดมกลิ่นตามหาคนที่ติดอยู่ใต้ซากตึกได้ มันจะสุดยอดขนาดไหน เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ในหนังไซไฟแล้วนะครับ แต่มันคือเทคโนโลยีใหม่เอี่ยมที่กำลังพัฒนาจริงจังกันอยู่ในยุโรปเลย แล้วมันทำงานยังไงกันแน่ แล้วมันจะเปลี่ยนโลกการกู้ภัยได้จริงเหรอ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ โอเคครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเราจะมาดูกัน 4 ประเด็นหลักๆ เลยนะคะ เริ่มจากที่มาที่ไปของเทคโนโลยีแห่งความหวังนี้ แล้วไปเจาะลึกกันว่าจมูกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันทำงานยังไง จากนั้นจะพาไปดูโปรเจกต์วิจัยจริง ๆ ในยุโรป และสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าอนาคตของการค้นหาและกู้ภัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหนครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย เทคโนโลยีแห่งความหวังครับ คือคอนเซปต์หลักของมันเนี่ยเรียบง่ายมากเลยนะครับ แต่ทรงพลังสุดๆเลย นั่นก็คือการสร้างโดรนที่สามารถดมกลิ่น เพื่อตามหาลมหายใจ ตามหาชีวิตที่ยังรอความช่วยเหลืออยู่ใต้ซากปรักหักพัง นี่แหละครับคือเป้าหมายสูงสุดที่ขับเคลื่อนการพัฒนาทั้งหมดนี้อยู่ แล้วต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ไอเดียเพ้อฝันนะคะ แต่มันกำลังจะกลายเป็นจริงขึ้นมาแล้ว ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่าจมูกอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เราเรียกกันว่า e-nose นี่แหละครับ ที่สำคัญคือมันทำงานร่วมกับ AI ที่ฉลาดมากๆด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีโปรเจกต์วิจัยจริง ๆ จัง ๆ เกิดขึ้นทั่วยุโรปเลยครับ เพื่อผลักดันให้ไอเดียนี้สำเร็จให้ได้ ทีนี้คำถามคือ แล้วไอ้เจ้าจมูกอิเล็กทรอนิกส์ที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ เรามาเจาะลึกกลไกเบื้องหลังเทคโนโลยีสุดล้ำนี้กันดีกว่าครับ เบื้องหลังการดมกลิ่นของโดรนเนี่ยนะครับ มันคือวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลย มันคือการตรวจจับสิ่งที่เรียกว่าสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายหรือ VOCs ครับให้คิดภาพง่ายๆนะคะว่ามันเหมือนลายนิ้วมือทางเคมี ที่ของแต่ละอย่างจะมีไม่เหมือนกันเลย อย่างเช่นกลิ่นคาร์บอนไดออกไซด์จากลมหายใจของเรา หรือแอมโมเนียจากเหงื่อ เซ็นเซอร์ของโดรนเนี่ยถูกสอนมาให้หาลายนิ้วมือที่เป็นของมนุษย์โดยเฉพาะเลยครับ กระบวนการทำงานของมันนี่เข้าใจง่ายมากๆครับ มีแค่ 3 ขั้นตอนเอง 1 เลยคือ การตรวจจับ ตัวโดรนเนี่ยจะดูดอากาศเข้าไป เพื่อให้เซ็นเซอร์วิเคราะห์หาสารเคมี พอได้ข้อมูลมาแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 คือการประมวลผลด้วย AI ครับ ตรงนี้แหละที่ AI จะเข้ามาคัดกรองข้อมูลทั้งหมด เพื่อมองหารูปแบบกลิ่นที่เป็นของมนุษย์โดยเฉพาะ และสุดท้าย พอ AI เจอเป้าหมายปุ๊บ มันก็จะระบุตำแหน่งทันทีเลยครับ ใช้ GPS ล็อกพิกัดเป๊ะๆ แล้วก็แจ้งเตือนทีมกู้ภัยโดยตรงเลย เอาละครับ พอเรารู้ทฤษฎีกันแล้ว คราวนี้มาดูกันบ้าง ว่าในโลกความเป็นจริง ตอนนี้ในยุโรปเขาทำโปรเจกต์อะไรกันอยู่บ้างครับ ตอนนี้เนี่ยงานวิจัยหลักๆ เลยจะมีอยู่ 2 สายครับ สายแรกคือโปรเจกต์ที่ชื่อว่า SNIFFDRONE อันนี้สหภาพยุโรปให้ทุนเลยนะคะ เพื่อพัฒนาโดรนที่ใช้ตามกลิ่นเหม็นจากโรงบำบัดน้ำเสีย ส่วนอีกสายหนึ่งก็คือการวิจัยด้านการค้นหาและกู้ภัยในเมือง หรือ USR อันนี้เป้าหมายชัดเจนเลย คือใช้เซ็นเซอร์หาคนในพื้นที่ปิดหลังเกิดภัยพิบัติ มันน่าทึ่งมากเลยนะครับที่เทคโนโลยีแกนเดียวกันเนี่ย ด้านหนึ่งเอาไปใช้เพื่อสิ่งแวดล้อม แต่อีกด้านกลับกลายเป็นการพัฒนาเพื่อช่วยชีวิตคน แสดงให้เห็นเลยว่าศักยภาพของมันนี้มันกว้างไกลจริง ๆ ครับ ก็ต้องยอมรับว่าโครงการส่วนใหญ่ตอนนี้อาจจะยังเน้นไปที่เรื่องสิ่งแวดล้อมซะเยอะนะครับ แต่ว่าศักยภาพในการเอาไปใช้ในภารกิจช่วยชีวิตเนี่ย ถือเป็นเป้าหมายหลักอีกด้านหนึ่งเลยที่กำลังพัฒนาอย่างเต็มที่ และเติบโตเร็วมากๆ ครับ และทั้งหมดนี้ก็พาเรามาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมามองไปข้างหน้ากันว่า เทคโนโลยีนี้จะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าอนาคตของงานค้นหาและกู้ภัยได้ยังไงบ้าง ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เรามีโดรนเป็นฝูงเลย บินเข้าไปสำรวจซากตึกที่พังถล่ม ซึ่งมันอันตรายเกินกว่าที่คนจะเข้าไปได้ แล้วใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น พอเจอร่องรอยของผู้รอดชีวิตปุ๊บ มันส่งพิกัด GPS ที่แม่นยำเป๊ะๆ กลับมาให้ทีมกู้ภัยทันที ทำให้เราเข้าช่วยเหลือได้ถูกจุด มันไม่ใช่แค่เร็วขึ้นนะครับ แต่มันยังปลอดภัยขึ้นมากๆ สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเสี่ยงชีวิตอยู่ด่านหน้า เนี่ยแหละครับ คือเครื่องมือที่อาจจะเข้ามาเป็น game changer สำหรับภารกิจกู้ภัยอย่างแท้จริงเลย พูดง่ายๆ ก็คือ เทคโนโลยีโดรนดมกลิ่นนี่ ไม่ใช่แค่การพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แต่มันคือก้าวกระโดดครั้งสำคัญเลยทีเดียว ที่จะสามารถมอบความหวัง และเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับผู้คนในสถานการณ์ฉุกเฉินวิกฤต ได้อย่างที่เราอาจไม่เคยทำได้มาก่อนเลยครับ และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายเอาไว้ครับว่า เทคโนโลยีนี้จะสามารถพลิกโฉมหน้าภารกิจกู้ภัยไปได้ตลอดกาลจริงหรือไม่ ก็คงมีแต่อนาคตเท่านั้นแหละครับ ที่จะให้คำตอบกับเราได้